สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ BA รีวิว นะครับ วันนี้ BA รีวิว จะมาพูดถึงเกี่ยวกับน้ำหอมของแบรนด์ Burberry นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ Burberry เขาได้ผลิตน้ำหอมของคุณผู้ชายออกมาใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือน้ำหอมของแบรนด์ Burberry HERO นั่นเองนะครับ ซึ่งแสดงถึงความเป็นน้ำหอมของผู้ชายในยุคของสมัยใหม่นั่นเองครับ ซึ่งมีความเป็นผู้ชายที่ดูทันสมัยนะครับ ลักษณะของกลิ่นผมบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่ดูทันสมัยมากๆเลย และมีบุคลิกที่ดูน่าค้นหาด้วยในยุคของปัจจุบันครับ รวมไปถึงในส่วนของน้ำหอมนะครับ ตัวน้ำหอมของ Burberry HERO ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าลักษณะของ Top Note นะครับ ก็จะมีกลิ่นของมะกรูดนะครับผสานด้วยของ Heart Note นะครับของ Juniper และพริกไทยดำนั่นเองครับ พร้อมปิด Base Note ด้วย Cedarwood นะครับที่อบอวลไปด้วยกลิ่นของ Eau de Toilette แบบ Woody นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่บอกว่าอยากได้กลิ่นแบบนี้ อยากลองกลิ่นแบบนี้ อยากเป็นกลิ่นของผู้ชายที่ดูทันสมัยในยุคของปัจจุบันและตอบโจทย์ในยุคของปัจจุบันนะครับผมแนะนำเลยกับผลิตภัณฑ์ของ Burberry HERO นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับการดีไซน์ของกลิ่นและขวดตัวนี้นะครับบอกเลยว่าลักษณะของขวดตัวนี้นะครับเป็นขวดที่มีความทันสมัยฝาขวดนะครับมีลักษณะของขวดที่มีการแกะสลักโลโก้ของ Burberry นะครับซึ่งมีความที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น อยากให้หลาย ๆ ท่านได้ลองดูตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่เลย เขามีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ฝาขวดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มีความพิถีพิถันอย่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนรูปทรงของขวดมีความแข็งแรงมากขึ้น และมีความแปลกใหม่มากขึ้นด้วยนะครับ และใช้สี base ที่เป็น iconic นะครับในคอนเซ็ปต์แบบใหม่อีกด้วยครับสำหรับท่านใดที่บอกว่าอยากสัมผัสกลิ่นหรืออยากลองกลิ่นของ Burberry HERO ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยว่าลองมาสัมผัสกลิ่นที่เคาน์เตอร์ของสาขาสีลมคอมเพล็กซ์ก่อนได้เลยนะครับ กลิ่นนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์กับทุกทุกทุกท่าน รวมไปถึงของคุณผู้ชายที่ดูทันสมัยด้วย ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ลองแวะเข้ามาดูกันได้ครับ สาขาสีลมคอมเพล็กซ์นะครับ แนะนำเลยกับกลิ่น Burberry HERO ตัวนี้ครับ